สวัสดีค่ะ อุ้ยเห็ดอ้ายเฮีย
กินกินไปเลยลูกอุ้ยอยากกินจังเลย อาหารเด็กน้อย แต่แนว
สวัสดีค่ะ อุ้ยเห็ดอ้ายเฮีย
กินกินไปเลยลูกกินไปเลยไม่ต้องสวัสดี ป้าก็จะแอบถ่ายรูป แกล้งหลาน ป้าไม่รู้นะแกงคืออะไรแต่ป้าจะแกล้ง ใครจะแกงก็แกงอะไรก็แกงไปแกงเทโพแกงอะไรก็ว่ากันไปแต่ป้าป้อมแกล้งค่ะ ไม่ได้แกล้งหรอกเอ็นดู ทำไมถึงกินข้าวกับปลากระป๋อง เพราะว่า
เพราะว่ามันนุ่มที่สุดค่ะ อันนี้ก็
อุ้ย
น่าจะเคี้ยวไม่ได้
เพราะว่าป้าทำหมูทอดนะคะแล้วน้องฟันเหล็กนะคะน้องเคี้ยวไม่ได้ ก็เลยต้องกินอันนี้
กลิ่นมันรู้สึกได้ว่าจิตวิญญาณของหนูรู้สึกได้ว่ามันมันจะกรอบมากก็เลยไม่ไม่ได้กินค่ะ
อืมอร่อย
อืมเรื่องหนัง
คลิปป้าจะสั้นเพราะว่าป้าปวดแขน เต็มที่คือสามนาทีเคยนานสุดห้านาทีแล้วป้าก็อ้อย
ไม่ไหวแล้ว
แต่ เอฟ ซี ก็แบบป้าป้อมถ่ายเยอะๆ ป้าถ่ายได้แค่นี้จริงๆป้าต้องไปทำอย่างอื่นหลายสิ่งหลายอย่าง
มีคนบอกว่าให้ป้าถ่ายนานๆ
ใช่ค่ะใช่ แล้วก็แบบมือสั่นด้วย แก่แล้วนะข้าวกระเด็นค่ะลูกเห็นนะนางเอกของเรานะคะข้าวกระเด็นทิชชู่หนูต้องเอื้อมไปทางนู้นเลยป้าไม่ลุกแล้วเดี๋ยวป้าเนี่ยข้างๆขวดโค้กลูก
มันคือแผ่นใหญ่เหรอ แม่อันนี้มันแม่นแบบที่ซูยังคือแผ่นใหญ่เหรอ นี่ไหมล่ะ
แง่สายเข้าแค่นี้ก่อนนะ งาบคำสุดท้ายแล้วนะคะ อุ้ยกินหมดเลยป้าจะกินด้วยนะเนี่ยมันมีกระป๋องเดียวยูกิ โอ้ย เหลือน้ำมาให้ป้าคลุกข้าวหน่อยนะ
อืม
สงสารป้าไหม เอาไม่สงสารป้าสงสารคนนี้ไหมเนี่ย สุดใจ
คนนี้ก็มานอนตากพัดลม
หิวไหม งับ อร่อยไหม ปลากระป๋องป้าทำเอง น้องหิวเอาข้าวเพิ่มไหมลูกคำหนึ่ง โอเคเอาไว้ตรงนั้นแหละ
มาไม่ได้กินแล้วลี
แค่ แค่นี้นะคะน้องจะไปแต่งหน้าแล้วบ๊ายบาย ฝากติดตาม
ฝากติดตามช่อง YouTube ของคุณป้าพร้อมด้วยค่ะ ช่องป้าไปทั่วนะคะพี่น้อง ฝากกดนะคะ Subscribe กดกระดิ่งให้ป้าพร้อมด้วยค่ะ แล้วก็ฝากติดตามช่องของหนูด้วยนะคะยูกิเพ็ญผกา Official แล้วก็ยูกิเพ็ญผกาด้วยค่ะจังใดก็ฝากพี่น้องติดตามน้ำแน่ก็แล้วกันค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ